การสร้างแรงบันดาลใจ ความหมายของแรง บันดาลใจ แรงบันดาลใจหมายถึง พลังอำนาจในตัวเองชนิดหนึ่งที่ใช้ในการขับเคลื่อน ความคิดและการกระทำใด ๆ ที่พึงประสงค์เพื่อให้บรรลุผลสำเร็จได้ตามต้องการ โดยไม่ต้องอาศัยสิ่งจูงใจ ภายนอกก่อให้เกิด แรงจูงใจขึ้นภายในจิตใจเสียก่อน เพื่อที่จะกระตุ้นให้เกิดการคิดและการกระทำในสิ่งที่พึงประสงค์ เหมือนเช่น ปกติวิสัยของมนุษย์ส่วนใหญ่ ไม่ว่าสิ่งที่ตนเองกระทำนั้นจะยากสักเพียงใด ตนก็พร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายสู่ความสำเร็จ ที่ต้องการให้จงได้ แม้จะต้องเสียสละบางสิ่งของตัวเองไปบ้าง ก็พร้อมที่จะเสียสละได้เสมอ ถ้าจะช่วยนำมาซึ่งผลสำเร็จที่ต้องการนั้นได้จริงๆ มนุษย์ส่วนใหญ่ที่ใช้พฤติกรรมทางอารมณ์นำหน้าสติปัญญา หรือ ยังไม่อาจเข้าถึงการใช้ปัญญาญาณได้ จะมีโอกาสรู้จักกับอำนาจแห่งแรงบันดาลใจ ของตัวเองน้อยมาก ส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นเองโดยไม่ได้จงใจเจตนาเสียมากกว่า มนุษย์จึงไม่รู้ว่าแรงบันดาลใจ คืออำนาจภายใน ตนเองที่ยอดเยี่ยม อีกชนิดหนึ่ง ซึ่งเสริมอำนาจการเป็นผู้นำของตนได้เป็นอย่างดี เพราะได้แต่ตกเป็นทาสของสิ่งแวดล้อม ตกเป็นทาสของสิ่งเร้า และตกเป็นทาสของเงื่อนไขที่ผู้อื่นจัดวางเอาไว้ ตลอดเวลา จนต้องอยู่ในสภาพของผู้ที่ไม่มีอำนาจในตนเอง เพราะไม่อาจควบคุมอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิด และความต้องการที่แท้จริง ของตัวเองได้ อำนาจทางการคิดและการกระทำใดๆในชีวิต ล้วนถูกจูงด้วยสิ่งเร้าแทบทั้งสิ้น การแสดงบทบาทใดในชีวิตจึงเป็นตามอำนาจของสิ่งเร้าภายนอกที่กระตุ้นให้เกิดแรงจูงใจภายใน ไม่ใช่เกิดจากอำนาจการปลุกเร้าตนเองด้วยแรงบันดาลใจภายในเลย ด้วยเหตุนี้จึงพอจะบ่งชี้ให้เห็นความแตกต่างของที่มาของคำสองคำได้ อย่างเช่น ระหว่างคำว่าแรงจูงใจกับคำว่าแรงบันดาลใจ โดยด้านของแรงจูงใจก็คืออำนาจ รับรู้สิ่งเร้าที่เป็นเงื่อนไขอารมณ์ที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นตัวบงการให้เกิด พฤติกรรมภายนอกต่อไป ส่วนด้าน ของแรงบันดาลใจก็คืออำนาจอันเกิดจากจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นตัวแก่นแท้ของตนเอง โดยใช้เงื่อนไขภายในจิตใจของตนด้วยตนเอง ซึ่งเรียกว่าการสำนึกรู้ การสร้างแรงบันดาลใจ ผู้นำกับการสร้างแรงบันดาลใจ มีดังนี้ ข้อที่หนึ่ง รับฟังความคิดและให้คุณค่าของบุคคล ส่วนมากต้องการเป็นคนสำคัญ อยากมีคุณค่าประสบความสำเร็จ ช่วยเหลือผู้อื่น มีส่วนร่วมในความสำเร็จ แรงบันดาลใจเหล่านี้เป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับการดึงดูดทางทางอารมณ์ที่ดี ตัวอย่างเช่น การพัฒนางานด้านโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ยังมีลักษณะทางอารมณ์อื่น ๆ ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เช่น เสรีภาพ อิสรภาพ ความยุติธรรม ความโปร่งใส ความเสมอภาค ความรัก ความก้าวหน้าเป็นต้น สอง เชื่อมโยงสิ่งร้องขอให้เข้ากับภาพลักษณ์ของบุคคล ตัวอย่างเช่น นักวิทยาศาสตร์ส่วนมากค้นพบวิทยาการใหม่ๆ ซึ่งมีคุณค่าต่อมนุษยชาติ แพทย์และพยาบาลมีคุณค่าต่อการรักษาสุขภาพของตน วัตถุประสงค์ที่เปลี่ยนไปหรือการกระทำนั้นอาจอธิบายได้ว่าสุขภาพของผู้คน วัตถุประสงค์ที่เปลี่ยนไปหรือการกระทำนั้นอาจอธิบายได้ว่าเป็นการพัฒนาความรู้ให้ก้าวหน้า ช่วยพัฒนาการดูแล การกระทำนั้นอาจอธิบายได้ว่าเป็นการพัฒนาความรู้ให้ก้าวหน้า ช่วยพัฒนาการดูแลสุขภาพ ทำให้อาการมีประสิทธิภาพ เป็นต้น สาม เชื่อมโยงคำร้องขอเข้ากับวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน พยายามนำเสนอการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมที่ประสบความสำเร็จ เมื่อวิสัยทัศน์ถูกทำให้เป็นจริง คุณค่าทางความคิดนั้นสำคัญกว่าประโยชน์ส่วนตัว แต่อย่างไรก็ตาม ไม่จำเป็นต้องละทิ้งประโยชน์ส่วนตัวเลย สี่ ใช้การตื่นเต้นเร้าใจ ใช้แสดงออกทางการพูด การแสดงออกทางคำพูดจะช่วยเพิ่มความรู้สึกด้านอารมณ์ ความรู้สึกอัดอั้นและเก็บกดมักแสดงทางน้ำเสียง ควรใช้คำพูดที่หนักแน่น มีเสียงสูงต่ำ เว้นระยะอย่างเหมาะสม เว้นช่องสำคัญ เพื่อสร้างความรู้สึกสนใจ ห้า ใช้คำพูดที่เป็นบวก มองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนั้น สามารถติดต่อไปยังผู้อื่นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสนับสนุนงานที่ทำยาก และถ้าหากผู้ปฏิบัติขาดความเชื่อมั่น ก็ควรใช้ภาษาสื่อสารที่เป็นบวก สร้างความมั่นใจว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นจะนำมาซึ่งความสำเร็จตัวอย่างเช่น ใช้คำว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้น แทนคำว่าสิ่งดีๆอาจเกิดขึ้นได้ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลง หนึ่งจุดสาม บันไดสามขั้น ของการสร้างแรงบันดาลใจของผู้นำ บันไดบันไดสามขั้นในการสร้างแรงบันดาลใจของผู้นำมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีความเชื่อมั่นในตนเอง มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงพอ ผู้นำต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่า ผลสำเร็จที่ต้องการจะได้รับจากการคิดหรือจากการกระทำนั้น สามารถพิชิตมันได้อย่างแน่นอน โดยต้องไม่มีความวิตกกังวล ความลังเลใจ ความสับสนสงสัย และความไม่มั่นใจในตัวเอง เข้ามาสอดแทรกในระหว่างการคิด คำนึง หรือในขณะที่กำลังลงมือทำสิ่งนั้นอยู่โดยเด็ดขาด เพราะมันจะเป็นตัวการลดทอนหรือบ่อนทำลายความเชื่อมั่นในตัวเองจนหมดสิ้น เมื่อพลังแห่งความเชื่อมั่นสูญสิ้น พลังความคิด พลังจิต และพลังกายก็จะพลอยถดถอยตามไปด้วย ผู้นำที่มีพลังอำนาจในการกระทำสิ่งใดๆ ได้สำเร็จ แม้เป็นสิ่งยากก็เหมือนง่าย ล้วนมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงด้วยกันทั้งสิ้น ในวงเล็บปริญญาตันสกุล สองห้าห้าศูนย์ ในหนังสือหน้า หนึ่งสี่ห้า ถึงหน้า หนึ่งสี่เจ็ด ในวงเล็บปิด ข้อสอง ความมุ่งมั่นในการลงมือทำ เมื่อมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง จนเป็นที่น่าพอใจได้แล้ว ก่อนที่จะก้าวสู่ขั้นตอนที่สอง บันไดขั้นที่สองคือ ความมุ่งมั่น ความมุ่งมั่นหมายถึงความตั้งใจล้นเปี่ยม ในวันที่จะทำสิ่งใดๆให้บรรลุผลสำเร็จให้จงได้ ไม่ว่าจะต้องทุ่มเทแรงกาย แรงใจ และกำลังสติปัญญามากน้อยแค่ไหน ไม่ว่ามันจะต้อง เปลืองเวลาเนิ่นนานสักเท่าใด และไม่ว่าจะยากสักปานใดก็จะไม่ย่อท้อเด็ดขาด พลังอำนาจแห่งความมุ่งมั่น จะแสดงตัวออกมาภายนอกผ่านพฤติกรรมของการมีมานะ พยายาม ความบากบั่น หมั่นเพียร ความอดทนต่อความเหนื่อยล้า และความกล้าหาญต่อการฟันฝ่าอุปสรรคปัญหา ซึ่งมันจะช่วยให้คุณสามารถทำงานใดๆได้อย่างต่อเนื่อง จนกว่าจะประสบความสำเร็จได้ ข้อที่สาม ความมีศรัทธาในผลสำเร็จที่มุ่งหวัง ความมีศรัทธาในผลสำเร็จที่มุ่งหวัง หมายถึง การมองเห็นผลสำเร็จที่จะได้จากการกระทำที่มีคุณค่าสูงสุด และมีความรู้สึกว่าถ้าเข้าถึงมันได้จะเป็นสิ่งที่น่าท้าทายที่สุดในชีวิต